สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับสารวัตรลันลาอีกครั้งนะครับ ผมจะพาไปติดตามภารกิจลับอีกหนึ่งงานของชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานนะครับ ไปคุมตัวผู้ต้องหาจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันครับ
สำหรับภารกิจรับส่งตัวผู้ต้องหาในครั้งนี้นะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลางได้รับการประสานจากกรมราชทัณฑ์ขอกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน สนับสนุนภารกิจรับตัวผู้ต้องหารายนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานก็เคยได้รับความเชื่อมั่นในการควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีนายบัญญิน ผอ.ก๊อฟมือปืนชาวแคนาดา และอีกหลายคดีด้วยกัน แป้งนาโหนดได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนจะหลบหนีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ หลังจากที่ผู้ต้องหาได้หลบหนีออกจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วครับ เราได้ทำการสืบสวนครับ จนมีข้อมูลที่เชื่อได้ว่าผู้ต้องหาเนี้ยไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังนะครับ จะต้องมีขบวนการหรือผู้สนับสนุนอื่นที่ช่วยเหลือในการหลบหนีครั้งนี้ครับ เชื่อว่าผู้ต้องหานี้หลบหนีกบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัด ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ระดมกำลังเข้าปิดล้อมแล้วก็ตรวจค้นไล่ล่าตามตัวผู้ต้องหานี้มาครับ เป็นเวลากว่า เจ็ด เดือนนะครับที่นายแป้งเนี่ยได้หนี จนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจอินโดนีเซียสามารถจับกุมนายแป้งได้ จนได้มีการประสานความร่วมมือมายังตำรวจไทย เพื่อนำตัวนายแป้งมาดำเนินคดีตามกฎหมายที่ประเทศไทย จนล่าสุดนะครับ ในวันนี้ครับ พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้รับการประสานจากกรมราชทัณฑ์ ส่งชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานครับ ร่วมสนับสนุนภารกิจ รับส่งตัวผู้ต้องหานายชวลิตหรือแป้งนาโหนดครับ จากท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช มายังเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานพร้อมอาวุธครบมือ ได้ทำหน้าที่เป็นชุดควบคุมตัวประกบผู้ต้องหาบนอากาศยาน เดินทางมายังท่าอากาศยานทหารดอนเมือง จากนั้นได้ร่วมขบวนขนย้ายนักโทษ พร้อมชุดรถสายตรวจจากท่าอากาศยานทหารบนหก ไปยังเรือนจำบางขวาง เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยที่อาจเกิดขึ้นระหว่างควบคุมตัว โดยภารกิจในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนครับได้ทำการส่งตัวแป้งนาโหนดเข้าเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ